สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับวันที่ศุกร์ที่19มีนาคม2564นะครับวันนี้ ผมอาจจะไม่มีอารัมภบทอะไรมากจะเข้าเนื้อหาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่จะมีประชุมนะตอน 9 โมงเช้านะครับ <laughs> วันนี้ก็เลยวุ่นๆจะเตรียมไปเรื่องจะไปเข้าประชุมนะครับ แต่ว่าเนื้อหาผมเตรียมไว้แล้วนะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่ม215512นะครับ ผมพอจะจำได้แล้วว่าคนขอกลุ่มนี้มาเหมือนจะขอมา3กลุ่มติดกันก็มี418แล้วก็518แล้วก็มา215คือเหมือนแบบเบอร์มันเรียงในเบอร์เขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่คือก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันถ้าไม่ซ้ำเนี่ยผมก็พูดให้อยู่แล้วแน่นอนนะสวัสดีครับคุณอิม คุณอิมนี่มาก่อนเพื่อนมาทุกวัน <laughs> ครับ อ่ะโอเคนะครับ เลขกลุ่มนี้215512เกิดจากเลข คู่นะครับ1221มาเจอกัน1551 1551เนี่ยเราแทบจะไม่ต้อง คุยอะไรให้มัน ยืดยาวนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วนะครับเลขคู่มิตร เลขคู่มิตร15เนี่ยข้อด้อย ผมจริงๆผม มันมีนะ ทุกคู่มันมีหมดแหละข้อด้อยอย่างแรกที่ผมเห็นเลยนะคือเขาต้องรับผิดชอบคำพูดของเขาเสมอ ถ้าเกิดว่าพูดผิดก็ต้องรับนึกออกไหมครับคือเหมือนกับว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเองมากๆแล้วก็ต้องรับผิดชอบแล้วสิ่งที่เขารับผิดชอบอย่างคือเขาเป็นคนที่ แบบเวลาที่เขาเสนออะไร เสนอแนวทางอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วคนอื่นแบบนำไปใช้แล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ต้อง <coughs> เหมือน กับวิศวกรอ่ะเหมือนกับสถาปนิกนึกออกไหมเขาอาจจะไม่ใช่คนลงมือเองเขาอาจจะเป็นคนที่ออกไอเดียออกแนวคิด แล้วมันเกิดว่าผิดพลาดขึ้นมาเขาก็ต้องรับผิดชอบสิ่งนั้น ผมเปรียบเทียบให้ฟังดูง่ายๆว่าโอเคมันมีข้อด้อยตรงนั้นเขาต้องรับผิดชอบ <coughs> ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำไม่ดีเขาไม่รับผิดชอบ เขาจะขาดความน่าเชื่อถือทันทีมันไม่ใช่ว่าไม่มีข้อด้อยนะมันจะมีข้อด้อยที่ว่าถ้าคุณเป็นคนไม่ดีหรือคุณมีแนวทางที่แบบ ไหวพริบปฏิภาณเรียนรู้เฉลียวฉลาดมีปัญญาแล้วเนี่ยแล้วคุณยังทำตัวไม่ดีอีก มันก็เหมือนกับคุณเป็นคนกระล่อนนะเหมือนศรีธนญชัยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่ามัน มีด้านดีอย่างเดียวนะมันมีด้านไม่ดีไม่ใช่ว่าเลขทำให้นะครับเลขมันบอกทาง คนที่มี ปัญญาดีเฉลียวฉลาดเรียนรู้ไว มองโลกได้กว้างมองโลกได้แบบเข้าใจหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าเขาเอาไอ้สิ่งเหล่านี้ไปทำกับสิ่งไม่ดีมันก็จะเกิดผลไม่ดีตามมาอย่างแน่นอนครับมันไม่ใช่ว่าเลขทำให้นะ คือเลขมันบอกทาง ถ้าเอาของพวกนี้ไปทำสิ่งไม่ดีถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ คนที่มีสติปัญญาดีไปทำความไม่ดีก็ได้ แต่มีสมองอ่ะสมองไปทำสิ่งไม่ดีได้ไหมได้ไม่ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเลขมันได้บอกว่าคนเป็นคนดีหรือคนไม่ดี เพราะฉะนั้น ไม่แปลกอย่าแปลกใจนะครับถ้ามีคนที่มีเลขที่แบบโอ้โหเป็นเลขคู่มิตรเลยนู่นนี่นั่นแล้วเขา เป็นคนไม่ดีมันไม่แปลก แต่เขาจะใช้สิ่งที่คล้ายๆว่าแนวทางของตัวเลขเนี่ยที่มัน เป็นเขามีสติปัญญาใช่ไหมไปใช้ในทางที่ไม่ดี ตัวเขาเพราะเขาตัวเขาเป็นคนที่ไม่ดีนึกออกใช่ไหม มันจะเป็นประมาณนั้นมันจะเป็นประมาณนั้นไม่ใช่ว่าใช้แล้วดีเลย แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในความดีงามเราเป็นคนดีมีศีลธรรมไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับ เลขเนี้ยมันก็จะท้อนไปในทางที่เขาอวยๆกันนั่นแหละ นึกออกใช่ไหมกลายเป็นคนมีความรักความยุติธรรมนะครับพูดกับใครก็เป็นที่โปรดปราน เพราะคุณคิดพูดแล้วทำดีแล้วแถมมีแนวทางที่ดีมีสติปัญญาดีด้วยผู้ใหญ่ก็ต้องชอบเป็นธรรมดา นะครับเข้าใจชีวิต นึกออกใช่ปะ สิ่งเหล่านั้นมันก็จะกลับมาเพราะฉะนั้น หางเสือจริงๆไม่ใช่ที่ตัวเลขหางเสือจริงๆคือจิตใจ นะครับอธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจเนาะแล้วคราวนี้เลขคู่นี้ <coughs> ก็มาเจอกับเลขคู่1221เนาะ เลขคู่เนี้ย ข้อด้อยนี่ก็แน่นอนมันมีความไม่แน่นอนในนั้นนึกออกใช่ไหมความแน่นอนคือความไม่แน่นอนในกลุ่มนี้คืออารมณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนคนมีคน เป็นคนที่มีสองบุคลิก <coughs> บทดีก็ดีมากบทร้ายก็ร้ายมากอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดในเมื่อเจ้าชะตาเป็นคนไม่ดี นึกออกใช่ไหมครับอันนี้ผมพยายามอธิบายเข้าใจว่าเลขมันบอกทาง แต่คนกำหนดดีร้ายมันคือเจ้าชะตาว่าเส้นทางที่เขาเป็นน่ะ มันจะไปในทางไม่ดีหรือไปในทางดีถ้าเกิดว่าเจ้าชะตาไปในทางดีนะครับข้อดีคือคนนี้มีจินตนาการแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร แล้วสามารถเข้าอกเข้าใจทุกคนได้เพราะเขามีความทั้งฮึกเหิมด้วยมีความอ่อนโยนด้วยเขารู้ว่าทางไหนมันควรจะไปทางไหนไม่ควรจะไป อันนี้คือข้อดีของคนที่เป็นคนดีๆเนี่ยนะคนที่แบบคิดพูดทำดีนะมีอยู่ในศีลธรรมนะ ความคิดเห็น เขามักจะ เหมือนแตกต่าง นะครับถ้าเป็นคนดีนะแต่ไม่แตกแยก นึกออกไหมแต่ถ้าเป็นคนไม่ดี แตกต่างและแตกแยก เพราะจะไม่เข้าใจใครเลย พอคนนั้นเป็นคนนั้นเป็นคนรุนแรง ไม่ฉันไม่รุนแรงแต่คนนี้เป็นคนรุนแรงเป็นคนชอบใช้กำลัง เป็นคนไม่ชอบใช้กำลังเนี่ย เป็นคน แบบคล้ายๆกับนิ่มๆแต่ตัวเองก็กลับบางทีก็ออกแสดงอาการรุนแรงอันนี้คือพวกที่แบบเป็นคนไม่ดีคือไม่เข้าใจอะไรสักอย่างคือจะเอาแต่ตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนดีๆจะเข้าใจว่าอ๋อคนนี้ก็เป็นแบบนี้นะคนนี้เขาเป็นแบบนี้นะ คือมันมีสองด้านครับเลขมันสามารถมองพลิกกันไปพลิกมาก็ได้สวัสดีครับคุณนเรศ นะครับ คราวนี้แต่ทำไมเขาถึง ไม่ค่อยให้ใช้เลขคู่นี้หรือว่ามองไม่ไปไม่เพราะว่า คือถ้าคุณคุมตัวเองไม่ได้จริงๆอ่ะมันจะคล้ายๆกับว่าคุณมีสองอารมณ์ไง ถ้าคุมตัวเองไม่ได้มันจะเป็นคนสองอารมณ์ แล้วมันจะแบบพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา นึกออกไหมแทนที่จะแบบเข้าอกเข้าใจหรือว่า รู้ร้อยครั้งชนะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแบบเข้าใจคนอื่นในทางที่ดีที่มันเป็น ถ้าคุณคุมไม่ได้ คุมตัวเองไม่ได้มันก็เหมือนกับเป็นคนเบี่ยงเบียงนึกออกปะ มันก็เลยคุมยากพอเลขไหนที่รู้สึกว่าทางด้อยมันคุมยากส่วนใหญ่แล้วเขาเลยผลักให้มันเป็นเลขด้อย หรือเลขเสียที่เขาพูดกันนั่นแหละ แต่เลขไหนที่มันคุมง่ายอย่าง15เนี่ยมันคุมง่ายคือทางไม่ดีคือมันอาจจะเอาสติปัญญาไปใช้ในเรื่องไม่ดี คือมันใช้ในเรื่องไม่ดีบางทีมันก็ไม่ได้เกิดความเสียหายต่อตัวเองนึกออกใช่ไหมบางทีมันก็ไปเกิดความเสียหายต่อคนอื่น ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์หรอกแต่ว่า ในทางที่เขาจะมาพูดถึงตัวเลขเขาจะมาอวยเลขอะไรพวกเนี้ย มันดูไม่น่ากลัวไง มันดูก็ช่างมันสิอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่าเก่งแก่ตัวนะแต่เวลาที่คิดแบบนี้แต่ถามว่า ก็นั่นแหละเขาถึงมองให้มันกลายเป็นเลขที่มันค่อนข้างจะ ก็ใช้ได้นี่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย นึกออกมาแต่นี่คือที่ผมบอกให้เข้าใจได้เลย อย่างเมื่อวานมีอยู่เคสหนึ่งที่เข้ามาถามผม เรื่องของเลขเขามีอะไรนะ488อ่ะ นะครับ4488อ่ะลงท้าย แล้วเขาบอกว่าชีวิตมันพลิกผันนะครับว่าอย่างนู้นอย่างนี้นู้นนี่นั่นผมก็เลยทำนายให้แล้วเขาก็บอกก็เป็นแบบก็คล้ายๆจะเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าอย่าเอาเลขมากำหนดจิต มันเกิดได้ในสิ่งที่เลวร้ายที่คุณพูดมันเกิดได้ แล้วมันก็เกิดสิ่งที่ดีๆผมจะบอกเขาก็จะเล่า เขาก็จะเล่าชีวิตเข้ามาเขาพิมพ์เล่าชีวิตมาว่าอ๋อเนี่ยส่วนดีมันจะเป็นอย่างนี้คิดเร็วอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละเมื่อไหร่ที่คุณคิดพูดทำดีด้านดีมันก็จะออกเมื่อไหร่คุณคิดพูดทำไม่ดีไม่สามารถ control ได้ ด้าน ลบมันก็จะออก เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเพ่งที่ตัวเองก่อน ถ้าตัวเองมั่นคงแนวทางด้านดีมันออก คนที่จะควบคุมด้านไม่ดี ก็คือตัวเราไม่ใช่ตัวเลข แค่อย่างเช่นเลขกลุ่มนี้1 2มันยาก แต่ถ้าคุมได้มันดีไง <laughs> ถ้าคุมได้มันดีแต่ถ้าคุมไม่ได้ก็คือมันก็ไปเป๋ไง แค่นั้นแหละนะครับถ้าคุมได้สบายตามสบายเลยผมก็เลย ส่วนใหญ่จะมีเคสนะครับที่มันเป็นของพวก คนรวยเจ้าสัวอะไรพวกเนี้ยที่เลขเขาก็ไม่ได้ดีนะมันก็มีเลขที่แบบที่คนเขาบอกว่าเป็นเลขเสีย แต่ทำไมเขารวยล่ะ แล้วตอบยังไงตอบคำถามยังไงนึกออกใช่ไหม มันก็ตอบยาก ถ้าจะไม่ตอบเพราะคนบางทีเรามองไปทางเรื่องการขาย หมายเลขเบอร์มงคลเบอร์อะไรพวกนี้ถ้าเราจะไปพูดที่มันออกกระแสมันก็ไม่รู้จะ อะไรเป็นหลักอยู่ แต่ที่ผมพูดให้ฟังตอนนี้คือปกติจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้ก็คือ เลขดีเลขเสียมันไม่มีมีแต่เลข ที่มันคุมยาก จิตใจมันคุมได้ยากเขาก็เลยปัดมันตกไปหน่อย แต่ถ้าถามว่าถ้าคุมได้ด้านเด่นมันก็มีเพราะทุกเลขทุกคู่ผมเขียนไว้หมดแล้วก็คือมันก็มีเด่นของมันแล้วก็มันก็มีด้อยของมัน ถ้าคุณยอมรับข้อด้อยว่าโอเคฉันต้องดูแลเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นี่คุณก็ไม่ต้องกลัวที่เหลือเดี๋ยวมันมาเอง นะครับ อ่ะโอเค คราวนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องกลุ่มนี้เลยอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าบางทีเรากลัวมันใช่ไหมล่ะ คู่นี้ก็คือ พอเขามาเจอกันเอาในทางดีก่อนนะ <coughs> ถ้าคุณเข้าอกเข้าใจทุกคน แล้วคุณยังมีแนวทางที่ชัดเจนด้วย จาก15 12เข้าอกเข้าใจ รู้ว่าจะเจอใครต้องเป็นยังไงผ่อนหนักผ่อนเบาแนวคิดที่มันแตกต่างตรงนี้คุณสามารถจะพัฒนา สิ่งต่างๆที่ มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆอยู่ได้เสมอ คุณจะมีแนวทางที่ค่อนข้างจะแบบ จะเรียกว่าอะไรผลงานมันออกมาว้าวอ่ะ ถ้าไปทางดีนะครับเลขกลุ่มนี้ผมว่าโดดเด่นที่สุดในเรื่องของ แนวความคิดแล้วก็วิธีการทำงาน ได้2อย่าง ผมพูดถึงแนวคิดก่อนแล้วกันถ้าเป็น512เนี่ยคุณรู้ว่าคนอื่นชอบอะไรไม่ชอบอะไร นึกออกใช่ไหมแล้วคุณมีแนวทางแบบนั้นว่าโอเคฉันเข้าใจคนนะ แล้วคุณก็เอาแนวทางแนวคิดของคุณเนี่ย ไปวางในรูปแบบที่มันสามารถเข้าใจได้ อันนี้512ก่อนนะครับ นั่นแหละ นี่คือข้อดีของมัน ข้อดีแล้วก็215นะข้อดีคือคุณมีข้อมูลที่ชัดเจน คุณจ๋าอย่าพึ่ง <laughs> เลขกลุ่มนี้ไม่ใช่00นะครับ215นะครับ ผมเลยลืมเลยอ่านคอมเมนต์คุณจ๋า นะครับ15นี้ก็คือคุณมีไอเดีย ที่มีรูปธรรมจับต้องได้คุณมีข้อมูลที่จะนำเสนอคุณรู้ว่าจะต้องคิดอะไรก่อนอะไรหลัง แล้วคุณไปนำเสนอให้คนอื่นเข้าใจได้ ภาพมันออกมาดูดีเลยนะครับดูดีนะนี่คือข้อดีของมันแต่ข้อด้อยนะครับ512ข้อด้อยคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดจนเกินไปแล้วบางทีคุณก็ตัดสินใจอะไรยาก แม้ว่าข้อมูลของคุณมันจะแม้ถึงไอเดียของคุณอ่ะมันจะน่าจะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายแต่ก็คือคุณ ในทางด้อยนะ ถ้าเกิดว่าคุณอารมณ์ไม่ดีมันดีอย่างเงี้ยคุณรู้สึกตัดสินใจอะไรยากๆหน่อยคิดแต่ถึงแบบคนอื่นก็จะคิดยังไงกับฉันอะไร อันเนี้ยจะไม่ค่อยโอเค แล้วก็215เนี่ยก็คือคุณจะยึดหลักตัวเองมากเกินไปในด้านด้อยของมันนะ คุณจะยึดหลักตัวเองมากเกินไปแล้วเวลาที่คุณจะนำเสนอกับใครสักอย่างสักเรื่องหนึ่ง คุณจะมีแบบ แนวทางที่มันดูไม่แน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเอาอย่างเดี๋ยวไม่เอาอย่างอะไรเงี้ยนึกออกไหม อันนี้คือด้านด้อย คือแล้วผมก็อธิบายตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า ด้านเด่นจะออกยังไงด้านด้อยจะออกไงนะครับเพราะนั้นเขาคนทนได้ก็โอเคนะครับนี่คือวิธีการคิดหรือว่าแนวคิดของเลขกลุ่มนี้ ส่วนวิธีการทำงาน คนนี้ทำงานค่อนข้างจะ ละเอียดผมชอบนะละเอียดละออไม่ใช่ว่าละเอียดแบบ ยิกยิกแบบเลข7อะไรพวกนี้คือเป็นคนละเอียดละออพิถีพิถันแล้วกันเป็นคนที่พิถีพิถันในการทำงาน แล้วดูชิ้นงานที่ออกมาค่อนข้างจะ น่าเชื่อถือ ออกมาได้ดูได้น่าสนใจ นี่คนเลขนี้นะครับคนเลขนี้ นี่คือด้านดี ผมว่าโอเคไหมดีมากอะทำงานเต็ม10ให้20เลย แต่ว่าด้านด้อยวิธีการทำงานก็คือ เขามักจะ มันมีบางอย่างที่เขาทำแล้วเขาทำซ้ำไปซ้ำมา เพราะเขาไม่ชัวร์คือเขาไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าตัวตอนไหนเขาไม่แน่ใจเขาจะทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งคนรอบข้างจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่เหรอ <laughs> มันเสร็จไปแล้วนะทำอีกทำไมบางทีก็จะแบบบางคนที่ดีๆก็รู้สึกว่า เป็นการ รีเช็คแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่บางทีก็เสียเวลาสำหรับ เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือด้านด้อย แต่ถ้าถามว่าโอเคตัวชิ้นงานไม่เสียหาย ก็โอเคแล้วแต่ว่าถ้าทำซ้ำไปซ้ำมาฉัน ก็ดูว่าเธอก็เกินไปนะอะไรประมาณนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเลยมองว่าโอเคยังได้เรื่องทำงานนี้น่าจะเด่นอยู่พอสมควรนะครับ บุคลิกภายนอกดูดีแต่งตัวสะอาดสะอ้านนะครับ บุคลิกน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคนยิ้มง่ายยิ้มเก่งยิ้มง่ายครับ อันนี้บุคลิกภายนอกผมถือว่าก็ดึงดูดอยู่พอสมควรมันก็มีผลต่อเรื่องของความรักก็คือ เขาเป็นคนที่บุคลิกดูดึงดูดใช่ไหมแล้วก็มีเหตุมีผล ในด้านดีนะก็จะดูมีเหตุมีผล เพราะนั้นจะคบกันอะไรเงี้ยมันก็ง่ายมันก็แบบเข้าใจได้ง่าย แต่ด้านด้อยคือเขาจะมีอารมณ์ที่แบบมีความเป็นตัวเองอยู่หน่อยๆแบบว่าต้องแบบนี้นะ ถ้าไม่ได้แบบนี้ก็จะเอาอีกแบบนึงถ้าเกิดว่าตอนนั้นเราตามอารมณ์ก็ทันนะ มันก็จะดีไปแต่ถ้าตามอารมณ์ไม่ทันสักพักเดี๋ยวเปลี่ยนสักพักเดี๋ยวเปลี่ยนอารมณ์เงี้ย คือมันต้องอาศัยคนที่เข้าใจกันจริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ พอมี1 2เนี่ย1 5ก็ยึดตัวเองใช่ไหมแล้ว1 2ก็มีความไม่แน่นอนมันก็จะเป็นอารมณ์สองขั้วอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าถ้าอารมณ์ดีๆคือทำไงก็ได้ให้เขาอารมณ์ดีๆอ่ะ แล้วมันจะดีทุกอย่างเลยแต่ถ้าแบบ ขัดใจกันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นคือเราถ้าเกิดว่าแฟนเราเป็นคนเลขกลุ่มเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะ เราให้เขาแบบ ปล่อยออกมาแล้วก็ฟังฟังฟัง เดี๋ยวจะผ่านไปเอง นะครับเพราะว่าเวลาที่เขาอารมณ์ดีๆโอ้ยเขาเอาใจเราสุดยอดมากครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ผมก็ มองในมุมที่เลขมันบอกมา คือมันไม่มีดีไม่มีร้ายมันอยู่ที่ว่าเรารู้จักมันหรือเปล่าถ้าเรารู้จักมันก็จบนะครับ สุดท้ายเรื่องการเงิน เรื่องหาเงินหาได้เรื่อยๆครับอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็ขยันหาพอสมควร ถ้าต้องการจะหาแบบไหนอะไรยังไง ก็จะมีแนวทางในการหาที่ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่พอสมควร นะครับ ถ้าตั้งใจหานะ แต่ถ้าไม่ตั้งใจก็พอมีครับไปเรื่อยๆไม่ได้เป็นคนที่แบบใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายก็เลยกลายเป็นแบบ อ่ะก็พอได้นะครับ การเงินผม ให้ในมุมบวกแล้วกัน ให้ในมุมบวกนะ ก็เต็ม10ให้สัก7สัก8แล้วกันเวลาหานะครับ ส่วนการใช้จ่ายผมว่า มันอาจจะกลายเป็นข้อดีก็ได้เพราะว่าเวลาการใช้จ่ายไปจะจ่ายเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวไม่จ่ายอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็มานั่งคิดอยู่ จะจ่ายดีไหมคือมันเรื่องเยอะพอเรื่องเยอะกลายเป็นบางทีก็ไม่ได้ออก นะครับเพราะนั้นก็ผมมองว่าถ้าถามเรื่องเก็บเงิน ก็ให้พอๆกันอ่ะเต็ม10ก็ให้สัก7สัก8ก็พอกันคืออาจจะไม่ได้เก็บได้เก่งแต่ก็ด้วยความที่ว่าเดี๋ยวจะจ่ายเดี๋ยวจะไม่จ่ายดีไหมอะไรเงี้ยมันก็มีลังเลพอมีลังเลปุ๊บมันก็เลยบางทีมันก็ไม่ได้จ่าย ก็ถือว่าการเงินก็ให้กลางๆแล้วกันครับไม่ได้แบบเด่นมากแล้วก็ไม่ได้ด้อยมากขนาดนั้น นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะ ต้องรีบพูดเพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าประชุมตอน 9 โมงนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับในชั้นเรียนวันนี้ก็มากันเยอะเลยนะครับ คุณจ๋าบอกว่าอยากใช้00 <laughs> คือ00อ่ะ จริงๆผมพูดครบไปแล้วนะมีคนขอ001ถึง009นะไปดูตรงนั้นก็ได้นะครับ มันจะมีลักษณะที่แบบว่า คือมันเป็นอนันต์อะ ความคิดไอเดียถามว่าถ้า49คิดเร็ว19คิดเร็วอะไรพวกเนี้ยยังสู้00ไม่ได้00นี่โคตรคิดโคตรเร็วเลยครับอันนี้แถมให้นะ คิดโคตรเร็วและคิดรอบด้านมาก แต่ว่าแค่ <laughs> มันจะ control ความคิดตัวเองค่อนข้างยากเพราะว่า พอเราเคลียร์เรื่องนึงเราจะไปต่ออีกเรื่องนึงเลยเราจะไม่แบบ เราจะไม่หยุดคิดว่าเอาแค่ไอเดียนี้ก่อนจะไม่มันจะไปต่อ <laughs> มันก็จะดูยากๆหน่อยแต่ถ้าคนที่มีความ alert ในตัวมากๆก็โอเคนะครับก็โอเค <laughs> ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ก็ลองดูครับถ้าชอบอย่างที่ผมบอกทุกคลิปถ้าชอบก็ใช้นะครับแล้วก็แทบจะตอบคำถามทุกคนเลยมั้งชอบไหมชอบก็ใช้ครับเพราะอย่างน้อยไอ้ความชอบของเราเนี่ย มันเป็นจิตหนึ่งที่สั่งว่าโอเครหัสเนี่ยเป็นของฉัน ฉันจะใช้มัน แล้วเมื่อวานวันนี้มันจะไม่ใช่วันนี้แหละวันนี้ตอนดึกๆไม่ให้ตอนรุ่งสางตอนเช้าเลยตี 2 ตี 3นะครับ ก็มีคนมาโพสต์ตรง25ว่า จริงไหม ว่าอย่างนี้เป็นโรคนั่นโรคนี่แบบนารีอุปถัมภ์อะไรพวกเนี้ย คือเลขพวกนี้ผมก็เลยบอก มันก็ด้านด้อยมันก็เป็นแบบนั้นน่ะแต่ด้านดีมันก็มี แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไปเก็บสถิติมาเขาเลยถามหมายถึงว่าเขาถามในโพสต์ที่เขามาโพสต์ผมว่าที่เขาพูดจริงไหม แล้วเขากลับเก็บสถิติจากไหน แล้วมันมีไหมผมเลยบอกว่าสำหรับผมไม่จริง เพราะว่าไม่จริงทั้งหมดไม่จริงอย่างที่เขาแบบฟิกอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นด้านด้อยแต่ด้านเด่นเขาก็ไม่บอก พอเขาไม่บอกปุ๊บ มันก็ไม่มีทางเลือกให้คนใช้พอคนใช้ก็ต้องจิตตกอย่างเดียว ซึ่งมันไม่ถูกครับ ผมเลยว่าไม่ถูก ผมเลยบอกว่าผมเก็บสถิติจากคนที่ถามผมทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube ผมก็เลย แบบ copy คลิปให้ copy ที่บทสนทนาเอาไปให้เขาดู ว่ามันเป็นแบบนี้แบบเนี้ย มันมีครับแต่ด้านด้อยที่เขาถามว่ามันมีไหมมี นั่นคือจังหวะที่จิตของเจ้าชะตาไม่โอเค มัน drop ลงถามว่าเป็นโรคนู่นโรคนี่ไหมเลขไหนก็เป็นไม่มีใครใช้เลขไหนแล้วเป็นอมตะนะ มันก็ต้องตายทั้งนั้นเลย <laughs> ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับมีคำถามอะไรก็สามารถถามผมได้และไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรผมให้ใช้ได้หมดแต่ต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบไหม ชอบก็ใช้ นะครับโอเคตอนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเราไปเข้าประชุมแล้ววันนี้ก็อาจจะดูคลิปมันอาจจะแบบ รวบรัดตัดตอนนิดนึงเนาะอาจจะไม่ยาวมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ